สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนจ้า สวัสดีทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปการเลี้ยงหมูนำป้าแอ๋วจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้าเพื่อนๆจ้าป้าแอ๋วเลี้ยงหมูป่าลูกผสมเด้อจ้า เป็นจั่งใดแหน่จ้าเพื่อนๆจ้าทางบ้านฝนตกดีบ่จ้าหลังจากพายุเข้ามามื้อวันที่แปดเนาะ ทางบ้านป้าแอ๋วเนาะจ้ะ บ้านสวาท ตำบลนาเลิน อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะ หลังจากแล้งมาโดนมานานจ้ะเพื่อนๆจ้าตั้งแต่ปีใหม่เนาะ บาดนี้พายุฝนเข้ามาเนาะจ้ะ ตกอยู่สองมื้อจ้ะเพื่อนๆจ้า น้ำเต็มไร่นาเลยจ้ะ มาแบบแฮงแบบคักเนาะจ้ะ มาโพดมาโพบาดนี้มาหลายโพดเฮ็ดหยังก็บ่ได้ น้ำเต็มท้องนาเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าช่วงนี้ แต่ว่าก่อนที่ว่าฝนพายุสิมาเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ก่อนหน้านั้นเนาะ ความร้อนนี่นะ ในบ้านเฮานี่มันร้อนแรงร้อนคักกว่าทุกปีเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า บัดนี้ก็มีผลกระทบกับการเลี้ยงหมูของเฮาเนาะจ้ะ ดูจากข่าวดูจากเพื่อนๆโพสต์ใน Facebook แหน่ใน YouTube แหน่เนาะจ้ะ ความร้อนเนาะ เฮ็ดให้คนเลี้ยงหมูเฮานี่เกิดการสูญเสียเนาะจ้ะ โดยเฉพาะแม่หมูอุ้มท้องเนาะ หรือว่าแม่หมูท้องแก่ใกล้คลอดจั่งซี้นะจ้ะเพื่อนๆจ๋า เห็นแล้วเนาะ ก็สงสารเนาะจ้ะ สงสารทั้งคนเลี้ยง สงสารทั้งหมูเนาะ เพราะว่าหมูที่เราเลี้ยงเราก็รักกันนะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ความร้อนนี่อันตรายแรงหลายกับการเลี้ยงหมูเนาะจ้ะเพื่อนๆ สำหรับอยู่ฟาร์มป้าแอ๋วเนาะจ้ะ จากเคยอาบน้ำให้หมูแค่วันละครั้งเนาะ ช่วงหน้าร้อนก็คือช่วงยามเที่ยงเนาะจ้ะ เอาน้ำให้กินแล้วก็จะอาบน้ำให้ แล้วก็เฮ็ดเป็นขี้ตมขี้โคลนให้เพิ่นนอนเล่นนอนแช่เนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ช่วงความร้อนบางหนึ่งหั้นที่ผ่านมาเนาะจ้ะ ต้องอาบน้ำให้หมูนี่วันละหลายครั้งเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ค่ำแลงปานใดเนาะจ้ะ สี่ห้าโมงแลงก็ยังร้อนอยู่ บัดนี้หมูแม่มานเนาะจ้ะ หมูท้องใหญ่จั่งซี้ ก็หายใจถี่หายใจแรงเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีความร้อนในร่างกายสูง ป้าก็จะเฮ็ดเป็นแบบว่า เอาน้ำขี้ตมเนาะจ้ะ ขุด ขุดเป็นอ่างเนาะ ขุดเป็นอ่างในพื้นคอกนั่นนะ เพราะว่าของป้าแอ๋วมันเป็นคอกพื้นดินเนาะจ้ะ ขุดเป็นอ่างใหญ่ๆเนาะจ้ะ แล้วก็เอาน้ำไปเทใส่ให้มันเป็นขี้ตมให้เพิ่นลงเอาไปนอน เอาท้องเพิ่นไปแช่ไว้ในน้ำเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า บัดนี้การอาบน้ำให้หมูบ่อยๆเนาะจ้ะ วันหนึ่งบ่อยๆจั่งซี้นะจ้ะ หรือว่าอาบ อ่า โดนๆนานๆเนาะ แบบบางคนเนาะจ้ะเพื่อนๆ เอฟ ซี บางคนนั่นอาบน้ำให้หมูเนาะจ้ะ โดยการฉีดสายยางเนาะ ฉีดสายยางใส่โตหมูนี่นะ แล้วก็อาบโดนๆนานๆคือเราล้างรถจั่งซี้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อว่าอยากให้หมูนั่นคลายร้อนเนาะ ในความรักความหวังดีของคนเลี้ยงก็อยากให้หมูนั่นคลายร้อนเนาะจ้ะ แต่ว่าการเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะ บาดนี้ผลที่ได้กลับคืนมาประเทศให้หมูเจ้าของบ่สบายเนาะจ้ะ การอาบน้ำแบบนี้ให้หมูเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า มันจะเฮ็ดให้หมูนั่นเป็นไข้หวัดแดดเนาะ ก็คือจะมีอาการไข้หวัดเป็นน้ำมูกไหล แล้วก็มีอาการไอเนาะจ้ะ หายใจแห้งหายใจหอบ ช่วงหน้าร้อนเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า อ่า สำหรับหมูเนาะ บาดนี้สำหรับหมูน้อยเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า อายุหนึ่งเดือนถึงสามเดือนนี่เนาะจ้ะ ก็อย่าอาบน้ำให้เพิ่นหลายเนาะจ้ะ โดยการฉีดสายยางนั่นนะ ฉีดสายยางหดลูกหมูนั่นนะ หดโตลูกหมูเนาะจ้ะ อันถ้าเฮ็ดแบบนั้นจะเฮ็ดให้ลูกหมูป่วยบ่สบายได้เนาะ มี เอฟ ซี บางคนเนาะจ้ะ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะ ทักมาคุยกับป้าเนาะจ้ะ ป้าก็อยากเว้าสู่เพื่อนๆ เอฟ ซี อันที่เลี้ยงหมูมือใหม่คือกันเนาะจ้ะ ว่าอย่าเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะ มันจะเฮ็ดให้เราสูญเสียลูกหมูได้เนาะ ลูกหมูนั่นเกิดอาการไข้ขึ้นสูงในเวลากลางคืนเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนกลางเว็นนั่นอากาศร้อนแรงเนาะจ้ะ บัดนี้เราคนเลี้ยงหมูก็อยากให้หมูเย็นเนาะจ้ะ เอาสายยางนี่ ไปฉีดเนาะจ้ะ ฉีดใส่ลูกหมูน้อย อายุหนึ่งเดือนกว่าๆรุ่นหย่านมเนาะจ้ะ ฉีดใส่โตเพิ่นให้เพิ่นเปียกให้เพิ่นชุ่มเนาะจ้ะ บาดนี้พื้นนั่นก็เป็นคอกปูนเนาะจ้ะ เป็นพื้นปูน บาดนี้ลูกหมูน้อยนั่นช่วงกลางเว็นก็สดชื่นดีเนาะจ้ะ ถูกฉีดน้ำ บาดนี้ในเวลากลางคืนจ้ะเพิ่นเป็นไข้บาดนี้ ไข้ขึ้นสูง แล้วบาดนี้คนเลี้ยงหมูเราผัดบ่ได้ไปเบิ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า มาเบิ่งตอนเช้าก็คือเห็นลูกหมูน้อยนั่นตายแล้วเนาะ อันนี้ก็ แบบว่าเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะว่าเราจะได้ป้องกันบ่เฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะ จะเฮ็ดให้หมูน้อยของเรานี่ตายได้เนาะ การอยากอาบน้ำให้เพิ่นเนาะจ้ะ ก็อาบได้เป็นฝอยๆ แต่ว่าอย่าอาบระยะโดนระยะนานเนาะจ้ะ หรือว่าเฮ็ดเป็นอ่างก็ได้ หาอ่างไปวางไว้ในคอกเพิ่นเนาะจ้ะ ถ้าเป็นคอกพื้นปูน แล้วก็เอาน้ำใส่ไว้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า เพิ่นจะลงไปแช่เองเพิ่นเนาะจ้ะ ถ้าเพิ่นร้อน เพิ่นจะรู้ว่าอุณหภูมิของเพิ่นน่ะเป็นแบบใด เพิ่นจะลงไปแช่แป๊บเดียวเพิ่นก็จะขึ้นมาเนาะจ้ะ ถ้าเพิ่นร้อนเพิ่นก็จะไปแช่อีกเนาะจ้ะ เฮ็ดแบบนี้เนาะ ก็จะบ่เฮ็ดให้ลูกหมูเรานั่นป่วยเป็นไข้หวัดแดดได้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า บัดนี้พฤติกรรมของหมูเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า เวลาที่เราจะฉีดน้ำหรือเราจะอาบน้ำให้หมูเนาะจ้ะ ให้เพื่อนๆสังเกตเด้อ เวลาที่แม่หมูหรือว่าพ่อพันธุ์หรือว่าลูกหมูเนาะจ้ะ เพิ่นอยากให้น้ำถูกโตเพิ่นนี่ เวลาที่เราเอาน้ำไปใส่นี่เพิ่นจะยืนนิ่งๆเนาะจ้ะ เพิ่นจะยืนนิ่งๆหรือว่านอนลงเลยเนาะจ้ะ อยากให้เราเอาน้ำถูกโตเพิ่น อันนี้คือหมูที่ว่ามัก มักอาบน้ำเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า อยากให้น้ำถูกโตเนาะจ้ะ อยากให้ถือน้ำถูกร่างกายจั่งซี้นะจ้ะ บาดนี้ถ้าหมูตัวใดที่มีพฤติกรรมแบบว่า เอาน้ำใส่แล้วแล่นหนีเนาะจ้ะ แล่นอ้อมคอกแล่นหนีน้ำนั่น ก็คือเขาจะบ่มักให้น้ำถูกร่างกายเขา อย่าเอาใส่เนาะจ้ะ ถ้าหมูมีพฤติกรรมแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆนั้นเห็นหมูแล่นหนีเนาะจ้ะ แต่ว่าก็ยังเอาน้ำฉีดใส่เพิ่นอยู่นี่เนาะจ้ะ จะเฮ็ดให้หมูตัวนั้นเป็นไข้ได้เนาะ เพราะว่าเขาจะบ่มักให้น้ำถูกร่างกาย หรือว่าอุณหภูมิในร่างกายเขานี่บ่พร้อมจะรับน้ำเนาะจ้ะ อาจจะเฮ็ดให้เขาน็อกน้ำได้เนาะ ก็จะเฮ็ดให้เขาเป็นไข้หวัดแดดได้เนาะจ้ะ หมูบางตัวที่มีอาการแบบนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เขาจะมักนอนแช่น้ำหลายกว่าให้น้ำถูกตัวเขาเนาะจ้ะ ถ้าคอกเป็นพื้นดินคือของป้าแอ๋วเนาะจ้ะ เอาน้ำฉีดใส่ดินเนาะจ้ะ ให้เป็นตม ให้เพิ่นจะมานอนเองเนาะจ้ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีคอกพื้นปูนเนาะจ้ะ ก็จะฉีดให้พื้นปูนให้มันเปียกมันชุ่มก็ได้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แต่เพิ่นจะมานอนตรงที่พื้นปูนมันเย็นเนาะจ้ะ หมูบางตัวนี่จะบ่คือกันเนาะ เพื่อนๆสังเกตพฤติกรรมเอาเนาะจ้ะ บางตัวจะมักให้น้ำถูกตัวเนาะจ้ะ ถูกร่างกายอาบแล้วสบายสดชื่นเนาะจ้ะ แต่ว่าหมูบางตัวนี่จะบ่มักให้น้ำถูกตัวเนาะจ้ะ ถูกน้ำแล้วจะแล่นหนีเนาะ เพื่อนๆ เอฟ ซี บางคนว่าเพิ่น เพิ่นซื่นเนาะจ้ะ เพิ่นซื่น เพิ่นเห็นน้ำแล้วเพิ่นแล่นหนี บ่แม่นเด้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ สังเกตพฤติกรรมเอาเนาะจ้ะ หมูที่แล่นหนีน้ำคือหมูที่บ่มักให้น้ำถูกร่างกายเนาะจ้ะ หมูที่มักให้น้ำถูกร่างกายก็คือหมูอยู่นิ่งๆ เวลาที่เราอาบน้ำให้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า มาคุยกันเรื่องการ อ่า ดูแลสุขภาพหมูเนาะจ้ะ ความร้อนกับการเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ มีผลกระทบเฮ็ดให้คนเลี้ยงหมูของเรานี่เกิดการสูญเสียเนาะจ้ะ อ่า สำหรับเพื่อนๆเนาะจ้ะ สนใจยาแก้แพ้อากาศเนาะจ้ะ โคเลตเนาะ หาแถวบ้านบ่มีเนาะจ้ะ อยากนำไปใส่กับหมูในคอกในฟาร์มเจ้าของเนาะจ้ะ ทักมาหาป้าแอ๋วได้เนาะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะจ้ะ ยาโคเลต แก้ไข้หวัดแดดเนาะจ้ะ แก้ไข้หวัด แก้ไอ แก้หอบในสัตว์เนาะจ้ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้า สวัสดีจ้า